ยกมือโบกลา ว่าปาทิมา ขอบคุณรับน้ำใจนะเวทีนำเด้อครับ
คณะระเบียบวาทศิลป์ครับ
สวดๆให้ระเบียบวาทศิลป์แน่พี่น้องครับ เดินทางมาหอดนะครับช่วงสุดท้ายของการแสดงสำหรับคำขึ้นมื่อนี้กันแล้วพี่น้องครับมื่อนี้หยิบเอานิทานในท้องเรื่องท่านเมียได้นางเมืองท่านเฟื่องได้บุญล้นเป็นนิทานลำเอาฝากตอนพี่น้องชาวบ้านเมืองกลางพี่น้องชาวตำบลโนนกอกพี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์พี่น้องชัยภูมิตลอดจนพี่น้องแฟนหมอลำจากทุกทั่วสารทิศครับมื่อนี้ให้เกียรติมาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทศิลป์นะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งไปยังคณะกรรมการหมู่บ้านของเฮานะครับตลอดจนคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ท่านได้ให้เกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในการร่วมเฉลิมฉลองงานประจำปีของพี่ของน้องนะครับและก็เป็นงานอันยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นทุกๆปีพี่น้องครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนหมอลำที่อยู่เป็นหมู่ตลอดจนมาสอดแจ้งขอบคุณฝ่ายดูแลความปลอดภัยทุกทุกท่านนำกันแล้วกันครับพี่น้องครับการแสดงบนเวทีคำขึ้นมณีผิดพลาดประการใดตลอดจนคำเบาคำจากิริยาท่าทางนักแสดง
มีครับมีครับก่อนจะเต้ยลามีตีอยู่ครับ แม่แม่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวด้วยนะครับหรือว่าแม่แม่จะเมตตาค่ากับข้าวค่ากาแฟตอนเช้าได้นะครับ
สิ่งใดแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรเมื่อสิมีลูกหลานศิลปินนักแสดงบนเวทีทุกชีวิตน้อมกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำถือว่าเป็นการแสดงส่งมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องได้มวลซืนกันในสำหรับคำขึ้นมือนี้ครับเอาละพี่น้องแฟนหมอลำทั้งหลายครับบัดดีมือสิบนิ้วลูกหลานขอย่อมือวันท่าบ่ายแฟนหมอลำทั้งหลายมีงานหนาพ่อกันไหมแน่ใดดีขอฝากไปพ่อใดดอกใส่งานได้เกียรติให้ขอรับตานเอียนอ่านไปปรับปรุงเพื่อพยุงมรดกวัฒนธรรมหมอลำเลืองพี่น้องให้บันนี้กกปีศิลาจากนอกกล้วยผักผีพ้อยสิไก่จากลาบแจวพี่น้องเบิ่งหมอลำฟังหมอลำระเบียบวาทศิลป์แล้วพระเอกนาเดียวพงศธรสิลำลองลำล่าพี่น้องเด้อปัดเทือนี่
ตอนนี้ปักหมุดไปข้างล่างนะครับ กำลังใจในการไลฟ์นะครับ ไม่รู้ว่านาราลากี่วันนะครับ
โอ้ยสมควรแล้ว โอ้ย แม่นสังลาสาธาเจ้า คอยอยู่ดี บุญเบียเด้อ โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนาวโอ้ยละนาง เออนี่ละทานผู้ฟังลำเอ๋ยลาลำมาดนจนแห้งลาบัดนี้ถึงเวลา มองขอบฟ้าพวง สบาย บัวละพาป่าจังบางไกกะขันโตกีคา งอยคุยเกียกีดิน ละบัดนี้ดอการแสดงกสิสิ้นถึงบอนอวสานผู้ทำบุญทำทาน ทำทาน
แม่แม่ครับภาพเสียงชัดไหมครับ
สิสั่งกันเมื่อบานระเบียบวัฒศิลป์กสิขอลาทานอวสานแล้วตัว
มันกระตุกไหมครับ
ลาหลวงพ่อเจ้าหัว สาลาหลวงแห่งนี้อยู่ดีเด้ออย่าห่วงเอา ลาไปหอดพวกผู้เฒ่าน้อยโนมาว่า พ่อใหญ่สายเอวดีแม่ใหญ่สีแม่ใหญ่แต้ม พ่อใหญ่แถมแม่ใหญ่สอนแม่ใหญ่สอนผู้ฟอน อ่อน ละพากันหัวกันหอนหน้าเวทีแตกกึม
นรากรลาครับ
กึม เสียงห้องว่าโฮเซวลาทั้งสาวดอกแก้วสาวไก่มาไลสี สาวผู้ดีคนงามคน งามพี่ศิลาเด้อนี้ ละเบาผู้ดี พวกเงินมาให้ลาก่อนเด้อเบาสมัยไอ้เทียดแก้วพอบักกำละใจใจได้แต่คิดอำลำเสือสีแดงแม่บักน้อย ยามไฟสีห่างนี้ลำมาหอดฟังดีบ่เว้าลายขยายก่อนสิแถมพรแฟนแฟนแฟน แฟนก่อนสิไก่ไล่ทาน ละคอยสุขสำราญเจ้ายังอ่อยเหงาเจ็บปวด เจ็บปวดหัวและปวดท้องอย่ามา ของกูสู่แนว จำใจแล้วเป็นแฟนต้องลาจาก จำใจพระ จากกัน ไปแล้วนอ ระเบียบลาเป็นแฟนตั้งตารอ วันหน้าหนอจะกลับมาเป็นแฟน ละคันเลียตนผู้ลำลองเอาเงินทองมาฝากแม่ บ่เป็นแพ้ดอกพี่น้องเอาจองไว้ แม่นาเถื่อลังเด้อแฟนเด้อ โอ้ยนอโอ้ยนาว โอ้ยละนา ขอบคุณครับ
เอาลำลองลำลาพี่น้องแล้วเต้ยยาวๆส่งทางพี่น้องไปแล้วกันในช่วงนี้ครับ
น้องต้าวหยองยุคนเดชน้องฟิล์มรัฐภูมิครับเอาที่เธอสบายใจ
เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าจะดีก็ไป แล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดละเอาที่สบายใจ ไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดีถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทางปีอายอมหลีกทางเปิดใจเจ้าเต็มที่และยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา
ขอเสียงพี่น้องเกษตรสมบูรณ์นะครับ
บ่ต้องยามในความดังดอกนางบ่ต้องยามในความดังดอกนางกันคิดว่าไปแล้วดีกว่านี้ทั้งอายก็สมใจบ่อยากให้ทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขบ่ว่าเลยทั้งอายถ้าอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็
ไม่มีความหมายความรู้สึกที่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา
เอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา จิตของเธอเลือกเองที่ไม่ว่า พอตอนทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาที่ว่าให้กลับมาให้คอยหาดูแล ใจ
รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่คู่กับใครยังให้อภัยเจ็บเพียงใดเสียอดทน เอา แนวใดละมันสุขใจเจ้าแนวใดละมันสุขใจเจ้าเห็นเขาสิก็พี่ละสิก็พี่ละสิก็พี่รักสุดชีวิตห้ามน้องบ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเลยลาบอกว่ายังเก็บภาพความหลังไว้ดูทางหน้า เอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ
เพลงพวงรักกิตติคุณ เอิ้นน้องใส่บ่อเนื้อ เอามวนมวนเด้อบักลา วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่ กลับมา ไม่ลาไม่ลาปล่อยอายปลงผมคือไปไม่กลับมาหรือไปกินฟ้านองมือละเมอละเมินทุกคืนคอยนานยานกลั้นใจตายโบราณกะหัวควายหายเคล็ดลับบอกไว้ให้อ่านหน้าทางหมอหนึ่ง ยามท้อขอเป็นที่พึ่งเอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านเลยคนตนเดินไปพ้องประปายังไว้พอหน้ามาไอ้คอยไปพี่เชยบ้านตัวเย็นลมตก
แม่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวแล้วนะครับหรือว่าแม่แม่จะไปตามค่ากับข้าวค่ากาแฟตอนเช้าได้นะครับ
เอาสังคมไปลงลงสายใดอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเหงาได้โดนมือไกลหน้าคนผู้เคยสบตาก็ยังท่าเจ้าอยู่งามตะโถสแกนขึ้นเขาใส่ใจ
ก็ที่ปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับกำลังใจ ไว้นะครับ แม่แม่ที่เข้ามาใหม่ ก็ที่ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ
รักแต่ห่วงใยอยู่ที่ใดหนอคนรักเราสืบถามดูข่าวคราวคนใกล้ไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งก็คือหมอหนึ่งละพอเริ่มแอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาเปิดบานกับตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสั่นให้ใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาในฐานะแฟนพร้อมอาแขนรอ ผมหน้าใส่หม้อหนึ่งนะไปถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มคืนคอนกับลำนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่และแฟนอายคิดฮอดแม่อายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงมาคิดฮอดเจ้าหลายหลายหากแม่ตายหากแม่แม่อยู่ใส่นอคำแพงอายคนเงายังเฝ้ารอ วันเดือนก็เลื่อนพ่อซอใดวันเดือนก็เลื่อนพ่อซอใดแต่ทางหัวใจอายบ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงยังมีให้เจ้าคือเขาบอกแกไปอายเอิ้นใส่หมอหนึ่งหาเศร้าคำเอิญลำนำมาเจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอคืออายจบ
Happy birthday to you ครับ
โอกาสหน้ามาพบสมัยสนุกให้สัญญาพี่จากเข้านา พบกันละกลางวันแสกๆพบกันละกลางวันแสกๆพบครั้งแรกที่หัวลำโพงอยากไกลละหัวใจมันคงมันมาเสริมส่งรักคงไม่จางทั้งสองเส้นเป็นคือสองหางยาวมาจากแดนลองใจลองลองลอยลองไปคอยกันใจใจเขาก็จะมีสองเฮาแต่เขาเชียงคู่ผู้ก็สอนที่กิ้วก็สอนรถสอนได้พี่เนี่ยใจเอ้ยใจก็มีละกินพินเพียงเขียนส รถไฟละวิ่งไปบรรจบโยกรถไฟละวิ่งไปบรรจบสองเรานั้นคงอยู่ที่หัวลำโพงรถใจใส่ใจยงยงสาวลำน้ำโขงเล่าต้องหลอกไงใส่มุกเชียวลำนี้แล้วต้องเจอไปต้องตามน้ำทะเลลำน้ำหวงรับรองรวงไหลรวงลงองค์คงเจอผู้บนหน้าคนเนื้ออายใส่มุกคงอยู่บนคงเยี่ยมก็จะเยี่ยมจริงแน่ใจไอ้สารที่เป็นสิ่งจะลืมน้องแม่คงที่โตระวงแขนเตือนภัยที่โตระวงแขนเตือนภัยแล้วอยากแก่ใกล้สองแก้มยืนบูนยังแต่ลืมลำน้ำมูลยังแต่ลืมลำน้ำมูลสิไปลงเธอคุณสาวลำน้ำชี
ไฟดับอีกแล้วพี่น้อง
มีไฟเมืองกินต้องนอนสันดาจะเดือนจะวันจะเอื้อนยืนจำสองทางปางห้องปางปางปางพิจันทร์เก็บจังคนตัวมาอ่องสองห้าสองสองห้าสองสองเข้ามาจังหวะลำพงมาลงถึงงานไฟไก่อาลาถึงโหลาสังคมรถและลมสายลำสายลำแยกรถไฟคนทางงานการคนทำใจมึงคงของไอ้น้ำแมงหัวใจแก่ยาแดงสมุนแห่งปากแดวสำเนียงเสียงพูดรถแล้วโยสำเนียงและเสียงพูดรถแล้วจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลและของสั่งลาดุลนุ่มบางดาวคนอย่าลืมสิ้นสัญญาอะไรน้องเศร้าเมื่อบายบายใจก็บอกปนาลาลาหักเมื่อเสียงพูดเอิดห้องสงสารนี้ก็ยังมีสมเขียวบอกลาน้ำลายใครลืมน้องน้องใครจะเดือนยังเมื่อเมื่อวัดบ้านอย่าลืมลาผู้กองเสียงพูดกองห้องสั่งกินน้องเสียงพูดกองห้องสั่งกินน้องอย่าลืมหัวลำพองหาเขาเด้ออาย หักเขาเออไอเด้อไอ
พี่น้องนาเวทีเปิดไฟฉายกันมาสร้างทะเลดาวน้ำกันครับผม น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาวครับนางเอกเสียงเสน่หาคุณแม่ว่ากาฬสินธุ์น้องนาราเนตร
เขื่อนลำเปล่า
เปิดขึ้นมาเลยครับ
ก็เจอ ตรงนี้ยังละเมอไม่มีเงาไอเย็น ล่องลอยแล้วก็ใจน้องขาดกระเด็นแต่น้ำตาตาตะเวนสวยงามแต่ใจน้องร้อนสู้
ลูกมือน้ำดาวไอ้ทำให้ช้ำดวงแดงไอ้นั้นเป็นแค่สาวไม่มาเดินห่วงโอ้อกหักแล้วหัวใจอกหักคือยวงน้ำตาสาวนาได้ลวงไอ้ไม่ห่วงสาวเธอเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเธอลาลงมา ชิคกี้พาย
พี่จ๋าสาวลำเปล่าพี่วังลายในพี่แค่ไม้สงการบางหงต้องมาไม่เอาเลยสมมติเธอมาเธอเลยอยู่กันคนเดียวสายตาเดียวอาไทยบอกมาน้อง
หักของหักของแน่ได้โยหักของหักของแน่ได้เรื่องขึ้นใจไอ้บ้าจะเดินอยู่แค่หรือบ้าเลยน้องก็ไม่เคยแสงตาสันแลอันเดียวนั้นก็คือไอ้สายเพื่อเราคอยคนแต่เช้าอย่าบ่ายเสียสูหรือว่าบนของเขาไม่หรือว่าบนของเขา
พี่จ๋าเรื่องพี่วันนี้บางหงฟังความไม่เบาเลยสมมติเธออะไร จนพบเขาเข้าหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเป็นทั้งเท่าเส้นมันได้กันเข้าท่อคำแรกว่าเสาไว้โทรเขามันมาใจอ่อนลาคือพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคือพี่ไปใส่น้ำตานั่งไหลอยู่ลำเปล่าอ้ายอยู่ลำเปล่าอ้าย
ไปแบบจวดจ้า ผัดพองละผัดพองแล้วไหนผัดพองละผัดพองแล้วไหนเธอแค่อายบ้าเฉลยจุ่มเนื้อหรือบ้างเลยน้องน้องไม่ช่วยสายตาตอนแรกหากเดียวนั้นก็เพื่ออายจะสายเพื่อเราหอยคนไม่ใช่ไปสู่หรือว่าคนของเขาบ่มีหรือว่าคนของเขา
เหลือแค่พี่บางทีบางวันแค่พี่บางทีบางวันต้องไปเบาเลยส่งมาทนถ้าเริ่มต้นพบเขาเข้าหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเป็นทั้งเต้นเส้นบันได้กันเข้าเท่ากับแม่ว่าสั่งไว้เท่าเขามันมาแต่อันลาคือพี่ไปใส่แต่อันลาคือพี่ไปใส่น้ำตานั่งเลยอยู่ลำเปล่าอยู่ลำเปล่า
ได้แก่รัศมีน้องบีบุษกร มักบ่าวฟังลำ โยโย่ ไปต่อยาวๆครับผม
ฟังลำขอทำตามคำสิได้บอกที่เขากำยังจังรูปล้อละพักละเดบ่ต่อแล้วบ่ ปืนคือมวนในข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมา ไอ้นั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแมนแมนก็จะเอามักเบาฟังลำเป็นหนึ่งในล้านเคยเลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นลาลาแข้งขาอ่อนฟอนอยู่ทั้งนั้นบุพเพนำพามาส่งสายตาแรกคนบันดาลมักเป่าฟังลำอยากสวนไปนำแม่รอยยิ้มหวานอายอย่าเป่าลำคาญขอลายได้บ่ติดต่อเกิดอานึกว่าผู้ชายไกลเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อหาก็ภาษาลำสอดแจงย้ำขับรถต่อขอคนแนมทางรักและขอขอจบอยู่ยังเป็นอย่างกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้ บ่โน มักแล้วพออีหล่อได้พี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บ่ขอทางสามคำปากเป่าฟังลำไปน้ำได้บ่โดนติดต่อละมีบ่มีบ่รับคนยังสิหลายปีแล้วแกรอขออะไรน้องแต่งจักคือที่ตัดตีตัดมือตัดมาสอง แต่อื่นสะอ้อนหน้ามือตามัวมักเบาฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจรวดหลบดอกไข่หวานอยากเล่นไก่เมื่อดึงไอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่เธองานอย่าเสียไอายไป หัวใจแรก
กดไลค์กดแชร์ส่งดาวด้วยนะคะ
เจอคนไทยบ่อยไผ่ไม่แย่งขอร้องจองก่อนเจอคนไทยบ่อยไผ่ไม่แย่งขอร้องจองก่อนป่าฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อได้พี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บอขอถามสามคำมักเป่าฟังลำไปน้ำได้บอจะโทษติดต่อแล้วมีบอมีบอรอคนจังสี่หลายปีแล้วแค่รอขอก็ได้น้องแต่งจะคือสิตัดตีตัดเบ้กับพี่ใจมาสอน สะอึกสะอ้อนหน้ามืดตามัวมักเบาฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจะลวดหลอกจอกไอ้วานอย่าแต่งตายเบื่อเดืองอายเขาป้าป่าหิมมาพานน้องลำอยู่เธองานอย่าเสียอายไป หัวใจแรกเจอ เจอคนไทยบ่อยไผ่ไม่แย่งขอร้องจองก่อนเจอคนไทยบ่อยไผ่ไม่แย่งขอร้องจองก่อนป่าฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอเด้อพี่มักแล้วพี่อีหลีเด้อพอสิได้บ่ขอถามสามคำสิได้บ่ขอถามสามคำมักเบาฟังลำอีหลี เด้อ
นางเอกสาวเสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญา นางเอกปีไม่เก๋มิกาฮักอ้ายค่ายเก่งเด้อ
ตามมาไอ้ว่างานก็บ่เห็นน้องทำใจ